สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับmakhosออนไลน์ ฝึกสมองประลองความคิด
ตานี้เราก็ เดินหลังตาแรก
เราก็
เขาเดินก่อน
จะเดิน
ไป
ตาม
เราจะขึ้นลูกทรงดาวตามที่ถนัดนะคะเขาเป็นอีปุ้มมาแล้วขึ้นเป็นสามเหลี่ยมเขาตัดเรา ไป ขึ้นตัวนี้ไปเพราะการเข้ามาแทรกกิน ต่อไปเลยค่ะ เราก็ขึ้นไปรับ คนละตัว ตอนนี้ก็ต่อมองดูเหมือนจะ ล่มแต่ว่าล่มแล้วไม่ชนะค่ะเราจะเหลือสองกลัวไล่ไม่ทันก็เลยไม่ล่ม ค่อยๆเดินไป ต่อขึ้นไป เพื่อไปเข้าฮอต คนละสองตาที่จะเข้าฮอตเขาอยากเข้าใกล้เพื่อเข้าฮอตก่อน ไปเข้าฮอตสองตัวก่อน เข้าไปเลยฮอต ไป เขาเข้าฮอตตาไหนฮอตของเขาก็จะโดนฆ่า ในสอง หนึ่งกับสองเขาได้เข้ามาฮอตได้หนึ่งกับสองอย่างนี้หมากฮอตเขาก็ตาย เราก็จะให้เขากินเราก็ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง นี่ก็จะกลายเป็นฮอต สองสาม เราก็ขยับ ไม่ให้กินเลยเนาะจะมากินได้ง่ายๆไง กระดานนี้โอกาสแพ้น้อยแล้วท่านผู้ชม ค่าฮอตมาเราเข้าฮอตสองตัว ค่าฮอตเข้าตัวหนึ่งไล่ก็จบแล้ว
ไปเข้าฮอต
Hmm.
ไม่มีปัญหานะคะเกมนี้เดี๋ยวฆ่าฮอตเข้าตัวหนึ่ง เอาหมากฮอตฆ่าฮอตเข้าตัวหนึ่งเราก็ชนะแล้ว แต่พอขยับตรงนี้แล้วเขาใช้เวลานานในการที่จะเดินหมาก หรือเขาจะปล่อยให้เวลาหมดก็ไม่รู้ เขายอมแพ้ไปนะคะ เขามุดมากินเราก็ขยับแลกคนละตัว เราก็มุ่งไปเข้าฮอต สายตรง เราจะได้เปรียบ ตัวหมากหนึ่ง ฆ่าฮอตไปเลย จัดการ หมากเสมอแต้มนี้ อย่าเดินปลายกระดานดีๆก็อาจจะชนะได้แต่จริงๆหมากมันเสมอ รูปหมากเสมอกันแล้วไปกระดานต่อ เดินอีกไม่กี่ตาก็เสมอกันนะคะ กระดานที่สี่เราเป็นฝ่ายเดินก่อน ตัดหน้าเล่นตัดหน้า เขาต่อออกข้าง รูปหมากไม่ค่อยสวยนะคะตัดออกข้าง หมากกระจัดกระจายเนาะ เดี๋ยวขึ้นล่างไปต่อ นี้เราจะขึ้นไปหนีบสองข้างเลยนะได้เปรียบ หมากหนีบสองข้าง เดี๋ยวเราจะได้กินฟรีหนึ่งตัว กินฟรีก็ต้องจ้าง เพื่อจะมากินฟรีเราคืน เราเข้าฮอตกินฟรีอีกตัวหนึ่ง ไปเข้าฮอตเลยค่ะ ค่าฮอต ไม่น่ามีปัญหา กระดานต่อไป ด่านที่5 6เขาขึ้นหมาก ดาวกระจายแล้วก็ย่อสั้นเขาขึ้นทรงมาตรฐาน เราต่อขึ้นไป ถ้าเขาขยับ สายมาสายล่าง เราจะกิน3เขาเลยเขารู้เขาเลยไม่ขยับมา เขาเบี้ยเข้ามาฮอตแล้ว เตรียมไล่กิน ได้เปรียบ เสมอกันไป ไปต่อกระดานสุดท้ายค่ะ ไป มีสองเข้าฮอตเข้าฮอตเร็ว โอกาสได้เปรียบ ก็สูง ขยับหนีก่อนเดี๋ยวจะฆ่าฮอต เราต้องได้เข้าฮอตสองตัวก่อน ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม กระดานนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาค่าฮอต เพราะว่าเบี้ยมาจับเราก็ชนะ